สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
เรื่องราวต่างๆเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ณ หมู่บ้านสามขา อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ที่ที่ผู้คนยังคงมีวิถีชีวิตตามแบบชนบท แต่คนรากหญ้าเหล่านี้กำลังเผชิญกับปัญหา เป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังเผชิญอยู่
ตอนแรกเนี่ยผมบ่ได้รู้จักบ้านสามขาเลยนะ แต่พอดีมันมีการอบรม ประชุมอย่างสักอย่างเกี่ยวกับกลุ่มออมทรัพย์เนี่ย เพิ่นก็ มีผู้นำบ้านสามขาเข้าไปตีประชุมแล้วไปเสนอข้อมูลเรื่องหนี้สิน เรื่องกลุ่มออมทรัพย์ เรื่องการแก้ไขปัญหา แล้วเพิ่นใช้คำว่าบ้านผมมีหนี้เสีย ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงคณะเดียวกันที่รัฐบาลกับมีหนี้เสียพอดี อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเออเขาสนใจไหม ว่า ชาวบ้านไปคิดอย่างนี้ได้ สอดคล้องกับรัฐบาลที่กำลังคิดอยู่
บ้านสามขาเป็นชุมชนที่มีรากฐานทางสังคมอันยาวนานค่ะ ต่อเมื่อพวกเขาต้องพบกับวิถีชีวิตสมัยใหม่ ปัญหาต่างๆกลับรุมเร้าพวกเขาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อ สองร้อย ปีก่อน ท่ามกลางสภาพป่าที่รกทึบ ชุกชุมด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้อพยพเข้ามาอาศัยพักพิงณป่าแห่งนี้ ก่อตั้งเป็นหมู่บ้านที่หาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนจึงอพยพเข้ามาอยู่ร่วมกันมากขึ้น กลายเป็นชุมชนใหญ่ในเวลาต่อมา คนภายนอกจึงรู้จักหมู่บ้านแห่งนี้ในชื่อบ้านสามขา สิ่งที่คนบ้านสามขาจดจำไม่ลืมเลือน คือบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของนานติปปะละ บรรพบุรุษผู้กล้าหาญ
สมัยนั้น พอเจ้าติปละเป็นเจ้าอาวาสพม่า เขายึดเมืองลำปาง ภายใต้การนำของ ต้าวมหายศเจ้าเมืองลำปางก็ สุดจะทานต้านทานกำลังไว้บ่ได้ก็เลย แตกทัพออกมาก็หนีเอาตัวรอด ก็เลยออกประกาศหาคนดีมีวิชา ที่จะกอบกู้เมืองลำปาง ก็เพิ่นก็เลยคิดว่า ประเทศชาติบ้านเมืองนี่ สำคัญกว่า ก็เลยสิขาบทออกไป ทำสงคราม หนึ่งในสี่ของทหารเอก
วีรกรรมที่หนานติ๊บปาละร่วมกับหนานติ๊บช้าง ต้นตระกูลเจ้านายฝ่ายเหนือ กอบกู้เมืองลำปางจากการครอบครองของพม่าที่ล่วงเลยมากว่า สองร้อย ปี คือบันทึกทางประวัติศาสตร์ ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่พวกเขา และนี่อาจหมายถึงรากแก้วสำคัญ ที่หยั่งรากลงกลางสำนึก จนนำไปสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
หลังจากได้คลุกคลีกับปีนอกบ้านสามขาก็พบว่า บ้านเปิดเนี่ยเป็นบ้านที่มีศักยภาพปัญหาทางออกมาตลอด ไอ้ ประสบการณ์ก็ดีความเชื่อมั่นก็ดีและการเชื่อมั่นในหมู่เดียวของเปิ่นเนี่ย เปิ่นมีสูงมากโดยเฉพาะอย่างกรณีหนี้สินเนี่ยจะพบว่า เปิ่นบอกว่าเอ๊ะทำยังไงอยากไปไถ่ถอนเอา หนี้สินที่อยู่ธกสมาไว้ในกลุ่มออมทรัพย์ของเปิ่นเพราะว่าตรงนี้มันเป็น อยากใช้คำว่าอาหังการของเจ้าบ้าน ที่ก็ดูเหมือนกำลังจะบอกรัฐว่าถ้าคือเจ้าบ้านได้จัดการอะไรอย่างบางอย่างด้วยตัวเก่าเนี่ยเปิ่นจัดการได้นะ
แต่เดิมชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตค่อนข้างเรียบง่าย กว่าร้อยละเก้าสิบประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีผืนป่ารอบหมู่บ้านเป็นแหล่งอาหารสำคัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วิถีชีวิตชาวสามขาดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อไฟฟ้าเพื่อการพัฒนาเข้าสู่หมู่บ้านสามขา เครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายชนิดถูกซื้อหามาพร้อมกับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะการพัฒนานำมาซึ่งความสะดวกสบาย แต่อีกด้านหนึ่งกลับสร้างผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง และปัจจัยการผลิตอื่นๆ มีการนำเข้ามาจากภายนอก ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากแต่ราคาพืชผลกลับไม่แน่นอน ขณะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องอำนวยความสะดวกถูกซื้อหามาพร้อมๆกับค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาของลูกๆเพิ่มสูงขึ้น เมื่อรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ชาวบ้านจึงเริ่มเป็นหนี้ ซึ่งทับถมจนกลายเป็นหนี้กองโตมากขึ้นเรื่อยๆ
ทำโครงการขอให้รพชตัดถนนเข้ามา ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ตัวอาเองเนี่ย นะฮะก็ ตั้งชื่อมันว่าหายนะตัวที่หนึ่ง ชีวิตความเปลี่ยนแปลงของคนสามขาก็เปลี่ยนไปนัก แต่พอต่างดีอย่างเดียวเนี่ย อันดับแรกเขาไม่ได้คิดถึงอันอื่นอ่ะ เขาคิดถึงจักรยานก่อน พอได้จักรยาน ก็ขายได้ มอเตอร์ไซค์ พอได้มอเตอร์ไซค์ก็ขายได้รถปิกอัพ ไฟฟ้าเข้ามาถึงบ้านเขาปุ๊บเนี่ย ไอ้ห้องแล้วก็ตั้งชื่อมันว่า หายนะตัวที่สอง เริ่มที่เขาจะซื้อทีวีเนี่ยนะครับ พอเขาได้ทีวีมาเครื่องเนี่ย สามขาแต่ก่อนติเกยอยู่อย่างสมถะ แค่มีห้ามีเกลือ กินนะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับอาหารการกินก็อยู่ตามป่าอย่างผมว่า แต่เพราะว่าทีวีเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยเขาจะกินอย่างเก่าบ่ได้ละ
หนี้สินระยะเริ่มแรกยังไม่ได้สะสาง แต่ดอกเบี้ยกลับงอกเงยอย่างไม่หยุดนิ่ง ขณะที่การใช้คืนหนี้สินกลับกลายเป็นการไขว้ไปมาระหว่างหนี้เก่าและใหม่
เขาเคยรับจ้างวันสามสี่สิบเนี่ย ก็ยังรับจ้างวันสามสี่สิบ แต่เขาต้องมีรายจ่ายเพิ่ม ในขณะที่นะครับ ความอยากเหล่านี้ได้ทวีคูณขึ้นเนี่ยพอสาธารณูปโภคเข้ามาเนี่ยบ่มีเงินซื้อรถเครื่องมันก็คิดถึงธกส บ่มีเงินซื้อทีวีมันก็คิดถึงธกส บ่มีเงินซื้อตู้เย็นก็คิดถึงธกส
มีการกู้เงินจากแหล่งเงินกู้นอกระบบ ส่งเป็นเงินต้นแก่ธกส เพื่อคงฐานะของลูกค้าชั้นดี และกู้เงินธกส กลับไปใช้คืนแก่เงินกู้นอกระบบ ในจำนวนเงินต้นที่มากขึ้น ไม่นานนัก ดอกเบี้ยและเงินต้นของชาวบ้านจึงทบทวี ชาวบ้านสามขาไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาหันหน้าเข้าหากัน พยายามทุกวิถีทางที่จะแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งกลุ่มอาชีพการจัดตั้งกองทุนหมุนเวียน ระยะแรก เงินกู้จากกลุ่มในหมู่บ้านยังชำระคืนได้ แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สถานการณ์เริ่มวิกฤต หนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนี้เสีย และมีมูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาท
ในบ้านสามขาเนี่ย ประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำลักษณะจะนี่ กู้เงินมาครั้งเดียวเนี่ย ประมาณสองสามหมื่นเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายมา มันเป็นเงินแสนนี่นะครับ เพราะว่าเขาบ่มีเงินที่จะไปส่งเงินตัวเก่าที่จะไปส่งธกสเลย ก็เอาจากกลุ่มไปส่งธกสเอาจากธกสมาส่งกลุ่มก็เวียนกันจะเนี่ยเนี่ยข้างนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ปัญหาหนี้สินมากมายที่เกิดขึ้นนำไปสู่การหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน การวิจัยเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ชาวบ้านเขาช่วยกันคิดทำขึ้น แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะสามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้ทันที แต่ผลที่ได้รับนั้นย่อมหมายถึงว่าชาวบ้านเขาได้ช่วยกันเลือกทางเดินที่ถูกต้องยิ่งขึ้นค่ะ
เฮาเองเนี่ย ในการสนับสนุนงานวิจัยเนี่ย ก็เห็นว่า งานวิจัยมันเป็นคำสูงขนาดอะ ถ้าถ้าดูไปเนี่ยนะ ถ้าดูเนี่ยเป็นคำสูงแต่หาแต่เฮามาขึ้นกับโอ้เจ้าบ้านจริงๆเนี่ย เปิ่นก็ได้ ทดลองด้วยชีวิตอะในการหาทางออกต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งถ้าการทดลองกินเฮ็ดทดลองทำอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งทดลองปลูกข้าว ทดลองทำนาทดลองทุกอย่างอ่ะทดลองเป็นหนี้ มันก็ได้ทดลองต่างๆเนี่ยซึ่งหลายๆชุมชนเนี่ยพอเจอปัญหาเนี่ยปล่อยปัญหามันผ่าน แต่บ้านสามขาพอเพิ่นเจอปัญหาอย่างนี้เพิ่นตั้งคำถาม
โครงการวิจัยรูปแบบการแก้ปัญหาหนี้สินของชุมชนบ้านสามขา อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เริ่มต้นขึ้น โดยมีทีมนักวิจัย คือชาวบ้าน ร่วมกับทีมงานจากศูนย์ประสานงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น จังหวัดลำปาง และสกว.สำนักงานภาค คอยเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิด
นี่ก็จะหลุดสักที ก็ พยายามที่จะเพิ่มรายได้ของตัวเองคุยมาแล้วว่า
เมื่อประกายความคิดบนพื้นฐานของการวิจัยแบบชาวบ้าน
ผมเองเนี่ย
เริ่มเป็นกระบวนการมากขึ้น
ดอกดอกที่ออกไปเนี่ยนะ
การสำรวจหนี้สินของพวกเขาจึงเป็นกิจกรรมอันดับแรก
ถ้าเกิดว่าลูกเขาได้เรียนหนังสือล่ะ เขาขาดเราไว้ต่างๆนานาว่าจากการที่อู้กันเนี่ยว่านี่เนี่ยมันบ่น่าจะต่ำกว่าห้าล้านและบ่เกินเจ็ดล้าน แต่พอเขาสำรวจเขาแต้ๆเนี่ยวันออกพรรษาผมจำได้ดีว่า วันนั้นปอหลวงไปแจ้งคนตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะครับปอหลวงไปแจ้งเรื่องนี้ ปอหลวงบอกว่าหนี้บ้านสามขาของเขาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ที่เขาประมาณการไว้ว่า ยังสูงบ่เกินเจ็ดล้านเออยังต่ำบ่เกินห้าล้านเนี่ยมันบ่ใจละเพราะหนี้สินบ้านเขาคณะนี้ตอนแรกที่เขาสำรวจมีสิบแปดล้านนะครับ ซึ่งพอได้ยินกำกำนี้ว่าหนี้สิบแปดล้านเนี่ย เจ้าบ้านที่อยู่เป็นร้อยๆคนในในพระวิหารเนี่ยเงียบกริบนะครับ
ผลจากการวิจัยพบว่าหนี้สินทั้งหมดของหมู่บ้านคือ สิบแปด ล้านบาท คำถามก็เกิดขึ้นในหมู่พวกเขาว่าหนี้สินเหล่านี้จะหาทางลดได้อย่างไร
ข้อมจากบัญชีครัวเรือนของ
นี่จึงเป็นที่มาของการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนขึ้น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบรรลุถึงจุดมุ่งหมายของกระบวนการทำวิจัยในครั้งนี้ โดยทุกครอบครัวต้องจดรายจ่ายและรายรับทุกอย่างโดยไม่ปิดบัง
อ่าต้องช่วยตัวเก่าให้นัก เพราะฉะนั้นก็พากด้วยว่าเวลาไป
จากการจัดเก็บข้อมูลจากสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการวิจัย
ไปศึกษาดูงานเนี่ยกับ
ผลปรากฏว่า
ถ้าข้อมูลเนี่ย
ค่าใช้จ่ายของชาวบ้านมากที่สุดคือการชำระหนี้ธกสและหนี้นอกระบบ ตามมาด้วยค่าอุปโภคบริโภค การลงทุน การศึกษาของลูก และอาหาร ข้อมูลแต่ละเดือน
ไปปฏิบัติตามนั่น
นำมาขึ้นป้ายที่หน้าวัด
แต่บางฝั่งก็เรื่องยาก
เพื่อให้คนในชุมชนรับรู้ และตระหนักถึงขั้นตอนการลดรายจ่ายลงให้ได้ กิจกรรมกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ คือความพยายามหนึ่งที่ต้องการระดมทุนเพื่อนำไปสู่การลดหนี้สินจากภายนอกหมู่บ้าน และเพื่อให้ดอกผลที่จะเกิดหมุนเวียนและสร้างประโยชน์แก่สมาชิกทั้งมวล
จบ
ขณะที่กิจกรรมร้านค้าชุมชน กลุ่มอาชีพ และกลุ่มย่อยอื่นๆทั้ง สามสิบเก้า กลุ่ม ต่างมีเป้าหมาย เพื่อระดมทุนสู่กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ ผลิตสินค้าราคาถูก ช่วยลดรายจ่ายแก่สมาชิก และเพื่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนภายในหมู่บ้านมากยิ่งขึ้น
กินฟ้องเลยนะ
ต่อเมื่อสินค้าที่กลุ่มกิจกรรมต่างๆผลิต เป็นสิ่งที่ไม่ได้รับความนิยม จากเป้าหมายเดิมที่มุ่งผลิตเพื่อการค้า
ต้องแตะแล้วครับต้องแตะแล้วเอาเข้าไปดมพอได้เลย
จึงถูกปรับเปลี่ยนอีกครั้ง
อย่างกรณีคันเนี่ยเขาถามมาถามแต่ว่าคันแก้ได้ก็ได้ก็
การผลิตเพื่อใช้ภายในกลุ่ม จึงเป็นเป้าหมายใหม่
มันมีไอ้น้ำยาตีไอ้ห่ออย่าง
ที่รับใช้ต่อแนวคิดพึ่งพาตนเอง
อันนี้ไอ้น้ำยาล้างจานนะ
เซ็นเตอร์หลายรายการอยู่อย่างนี้
กลิ่นส้มเลมอนนะ
พอมัน ถึงเวลาทับปุ๊บก็เอา
และอีกหลายคน ที่หาทางออกในการลดหนี้
หมูสายเลือดเดียวมาทับ
ในรูปของการทำกลุ่มเลี้ยงหมู
ผมก็ว่ามันเป็นหนึ่งทางออก ของกิจกรรมซึ่งเวลาว่าเขา ขณะที่เขาทำบัญชีครัวเรือนแล้วก็เขาพยายามลดรายจ่ายแล้วมันก็ต้องพยายามหาอาชีพเสริมที่มีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากปัญหาเรื่องเขาซื้ออาหารแป้งเดี๋ยวนี้ ทางตำบลหัวเสือเขามีห้องอาหารสัตว์ของตัวเองอยู่ ซึ่งอ่าซึ่งคนในกลุ่มเนี่ยเป็นผู้จัดการอยู่คณะนี้นะ ก็ทดลองทำ อาหาร ซึ่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเขาก็ผลิตขึ้นในชุมชนเขา ยุคเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับว่าถ้าเขามีข้อมูลเขาอูปากเปล่าเนี่ยใครก็ไปเจือเขา
บทเรียนที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่ม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลจะไปได้เรื่องจะนี่
นำไปสู่การสั่งสมประสบการณ์
อ่าต้องช่วยตัวเก่าให้นักที่สุด
ทั้งกระบวนการคิด และการวางแผน
เพราะฉะนั้นฝากหมู่เฮาตัวเองครับว่า
การบริหารจัดการ การเลือกคนที่เหมาะสมกับงาน
ก็คงจะจะให้เน้น
และมีการจัดหน้าที่ความรับผิดชอบต่อกัน
เรื่องการทำข้อมูลเนาะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย
อีกทั้งสมาชิกแต่ละกลุ่ม
ยุคเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับว่าถ้าเขามีข้อมูลเขาอูปากเปล่าเนี่ยใครก็ไปเจือเขา
ต่างมุ่งมั่นทดลองทำกิจกรรม และหาทางลดรายจ่ายร่วมกัน
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลอย่าง
การเพิ่มรายได้อาจหมายถึงความสำเร็จจากการระดมทุน หากแต่ความมุ่งหวังสูงสุดของชาวบ้านสามขา กลับมุ่งหวังต่อการสร้างจิตสำนึก คำเสาอุทยะ คือหนึ่งตัวอย่างของความพยายามสร้างพลังจากจิตใจ จากวิถีชีวิตที่เคยล่องลอยไปกับกระแสวัตถุนิยม ต่อเมื่อโอกาสนำพาไปพบกับตัวตนที่แท้จริง ความเรียบง่ายและสมถะจึงกลายเป็นรูปแบบของชีวิตณวันนี้ วิธีการในการจัดการปัญหาเรื่องหนี้สินของชาวบ้านสามขานั้น ถือได้ว่านี่แหละค่ะ คือภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของพวกเขา แต่สำหรับอนาคตในวันข้างหน้า ชาวบ้านจะสามารถเก็บรักษาภูมิปัญญาอันมีค่าเหล่านี้ไว้ได้อย่างไร และพวกเขาจะสามารถทำได้อีกนานแค่ไหน เป้าหมายของการแก้ปัญหา คือความพยายามยกคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อีกทั้งเป็นบ่อเกิดแห่งการเรียนรู้ถึงการทำงานในระบบกลุ่ม เพื่อดึงจุดเด่นของบุคคลขึ้นมาทำงานร่วมทีม เสมือนหนึ่งระบบกลุ่มเครือญาติ งานวิจัยที่ชาวบ้านต่างร่วมลงแรง ผลที่ได้รับคือการเรียนรู้ถึงปัญหาที่นำไปสู่การดำเนินชีวิตที่เหมาะสม และกลายเป็นภูมิปัญญาอันทรงค่า อีกทั้งเป็นแนวทางสำหรับลูกหลาน ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเขาสืบต่อไปในอนาคต
เคยเรียนรู้ตามที่พ่อแม่
วันนี้คณะกรรมการของกลุ่มธนาคารสมอง ร่วมประชุมหารือกัน เพราะมีชาวบ้านติดต่อขอกู้เงินไปลงทุนเปิดร้านขายของชำในหมู่บ้าน โดยมีกติกาและการอนุมัติปล่อยกู้ที่ปลอดดอกเบี้ย
ค่ายที่สร้างสร้างประวัติศาสตร์ของธนาคารสมองของเยาวชนบ้านสามขาคือค่ายภาษาอังกฤษนะคะ ใช้เวลาเข้าค่ายที่โรงเรียนนี้สิบแปดวันชุมชนจะมาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องที่หลับที่นอนเรื่องทุกอย่างนะคะการเดินป่าการไปทัศนศึกษา พอจบจากค่ายไปแล้วมันจะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะคะจากการที่มีผู้กรุณาบริจาคมาพอมีเงินเหลือเนี่ยเด็กๆก็บอกจะตอบแทน ผู้มีพระคุณก็คือผู้ปกครองที่มาช่วยดูแล ในส่วนของ ค่ายได้ยังไงก็อยากจะตอบแทนก็เลยตั้งเป็นธนาคารสมองของเยาวชนให้ผู้ปกครองได้กู้ยืมไปลงทุน
ผลการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปรากฏว่ายอดเงินจากเดิมที่มีอยู่ ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เมื่อรวมกับเงินบริจาคณวันนี้ ธนาคารสมองของเยาวชนจากหมู่บ้านสามขา มียอดเงินมากกว่า หกหมื่น บาท
ถ้าหากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ เข้ามาบ้านสามขาเนี่ย ก่อนหน้านี่สักสิบปีหรือสิบห้าปี ผมมาพ่อแม่พี่น้องบ้านสามขาเนี่ยคงมาเป็นหนี้ แล้วก็ระทมทุกข์อยู่กับหนี้อย่างถึงวันนี้ครับ
พวกเขาได้แนวทางในการปลดหนี้ของชุมชนร่วมกัน คือในระดับครัวเรือนต้องทำให้รายได้และรายจ่ายเกิดความสมดุลกัน ต้องขยัน ประหยัด อดออม และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน การบริหารจัดการกลุ่มกองทุนต่างๆ ต้องเอื้อต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินของชุมชน และระดมเงินออมให้มากขึ้น เพื่อถ่ายถอนหนี้สินจากธนาคารมาไว้ในชุมชนให้ได้มากขึ้น ส่วนการเข้ามาสนับสนุนชุมชนของหน่วยงานภายนอก ควรเป็นไปเพื่อเอื้อให้เกิดการแก้ไขปัญหาตามแนวทางของชาวบ้าน มากกว่ายึดวัตถุประสงค์ของตัวเองเป็นหลัก
อ๋อตอนเนี้ยทำมาสอง
แม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่มีใครบอกได้ว่าแนวทางการปลดหนี้ของชุมชนบ้านสามขาจะเป็นทางออกที่แท้จริงของชุมชนหรือไม่ แต่อย่างน้อยที่สุดคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบที่พวกเขาค้นพบด้วยตัวเอง ขอเชิญน้องๆระดับมัธยมศึกษานะคะเข้าร่วมโครงการสำรวจกับนักวิจัยสืบต่อลมหายใจนักคิดค่ะกติกาก็ง่ายๆนะคะเพียงแค่น้องๆเขียนเรียงความเข้ามาในรายการในหัวข้องานวิจัยที่น้องๆสนใจหรือว่าที่น้องๆอยากให้มีในเมืองไทยค่ะแล้วส่งมาที่รายการคลื่นอนาคตตู้ปนสองปนฟสนามเป้ากรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หกค่ะหรือว่าอีเมลมาที่ email address pr at trf dot or dot th ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าชาวบ้านสามขาทำงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาเรื่องอะไรเขียนคำตอบลงไปรษณียบัตรแล้วส่งมาตามที่อยู่นี้ เฉลยคำถามตอนห่วงใยทะเลสีคราม ที่ถามว่ามีการค้นพบปลานกขุนทองชนิดใหม่เป็นครั้งแรกที่เกาะใดคำตอบคือเกาะสุรินทร์และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้
การกลับมาของกระทิงแห่งเขาแผงม้า คือบทพิสูจน์ความสำเร็จในการฟื้นป่า การเรียนรู้ชีวิตของพวกมัน สร้างบทเรียนใหม่แห่งการอนุรักษ์อย่างไรบ้าง ติดตามชมคลื่นอนาคตตอน กระทิงเขาแผงม้า การเดินทางแห่งชีวิต สัปดาห์หน้า